จอมมารเกลือใกล้ตาย เลเวล 999,999 ตอนที่ 180
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์ donate 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ
ทำไมเจ้าถึงมีความต้องการแบบนั้นกันล่ะ ทุกๆคนต่างก็พูดกันว่าอายุขัยของท่านอาจารย์ใกล้จะหมดลงแล้ว อย่างมากท่านอาจารย์ก็คงจะมีอายุได้เพียงแค่10 ปีเท่านั้น แต่ศิษย์คนนี้ไม่คิดจะเชื่อพวกเขาเลยเจ้าค่ะ ศิษย์อยากจะอยู่ใกล้ๆกับท่านอาจารย์ต่อไปจนกว่าศิษย์จะตายเพราะความแก่ชราไปด้วย เห็นได้ชัดเลยว่าสาวน้อยคนนี้ตามธรรมชาติแล้วไม่ใช่คนนิสัยไม่ดี ในเมื่อนางเป็นลูกศิษย์ของข้า ข้าก็ต้องสั่งสอนนางให้ดีที่สุด ตอนนี้หยวนเอ๋อได้ฝึกฝนตัวเองจนไปถึงขั้นมหาหยวนเสินเจียได้แล้ว นอกจากนี้นางยังครอบครองสายสะพายแห่งนิพพานเอาไว้อีกด้วย ข้าไม่สามารถปล่อยให้ศิษย์คนนี้เดินทางผิดได้ ถ้าหากข้าได้ชี้แนะหยวนเอ๋ออย่างเหมาะสม อนาคตของนางจะต้องพบกับอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอน หยวนเอ๋อ เจ้าเคยคิดถึงคนในครอบครัวของเจ้าบ้างหรือไม่ ไม่เลยเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ ศิษย์ได้เข้าร่วมกับศาลาจินถิงซานแล้ว ศิษย์รู้เรื่องกฎเกณฑ์ทุกอย่างดีเจ้าค่ะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่านางนั้นออกจากบ้านมาตั้งแต่ยังเด็ก และหลังจากนั้นนางก็ใช้ชีวิตอยู่ในศาลาจินถิงซานแห่งนี้มาโดยตลอด ดังนั้นนางจึงไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมากนัก เจ้าน่ะแตกต่างจากศิษย์พี่ของเจ้าทั้งหมด ศิษย์พี่ของเจ้าล้วนแล้วแต่อาศัยอยู่ตามลำพัง พวกเขาไม่มีใครที่จะให้พึ่งพามาตั้งแต่เด็ก เพราะแบบนั้นศิษย์พี่ของเจ้าจึงไม่ได้ยึดติดอะไรกับเรื่องทางโลก ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ขอรับ มันเป็นอย่างที่ท่านพูดไว้จริงๆขอรับ ศิษย์น้องเจ็ดได้ตอบกลับมาแล้ว เขายินดีที่จะช่วยตามหาเหยียนซานให้ ดีมาก ท่านอาจารย์ ข้ามีเรื่องเกี่ยวกับศิษย์น้องเล็กด้วยขอรับ เอ๋ ส่งจดหมายไปหาเจียงอาเฉียนซะ ให้เจ้านั่นมาพบข้าที่เมืองอันยาง รับทราบขอรับท่านอาจารย์ ศิษย์น้องเล็ก ทำไมเจ้าถึงยืนเฉยอยู่แบบนี้กันอีกล่ะ ทำไมถึงไม่รีบขอบคุณท่านอาจารย์ ขอบคุณเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะขอรับ ตระกูลของหยวนเอ๋อนั้นอาศัยอยู่ในเมืองอันยาง และตอนนี้พวกเขากำลังจะย้ายออกไป พวกเขาต้องการที่จะพบหยวนเอ๋อ และตอนนี้พระเอกก็กำลังพาหยวนเอ๋อไปที่เมืองอันยางแล้วไงขอรับ แต่ว่าหยวนเอ๋อนางไม่รู้หรอก <laughs> ภายในห้องลับ สถานการณ์ในปัจจุบันของข้า นอกจากทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์แล้ว ข้าก็เพียงแค่ทำการจับฉลากรางวัลเท่านั้น และข้าก็ได้เกลือล้วนๆ เกลือล้วนๆ จริงด้วยสิ ในความโชคร้ายนั้น ตอนนี้ฉันก็มีค่าความโชคดีอยู่ถึง 89 แต้มแล้ว ไอ้พวกคนดูทั้งหลาย ข้ารู้นะว่าพวกเจ้าคิดอะไรอยู่ อยากให้ข้าสุ่มรางวัลอีกใช่ไหมล่ะ พอก่อนพอก่อน สุ่มไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ในตอนนี้ข้าควรทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ต่อไปดีกว่า หลังจากที่ลู่โจได้อ่านเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ มันก็ผ่านไปหนึ่งคืนอย่างรวดเร็ว
ปิ๊ง ท่านได้อ่านเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ส่วนแรกครบ100 ครั้ง ท่านได้รับรางวัลแต้มบุญ100 แต้ม
ถึงแม้ว่าข้านั้นจะอ่านเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์มาหลายครั้ง แต่ถึงแบบนั้นตัวข้าเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ข้าอ่านเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ส่วนแรกจบไปแล้ว ถึงแม้ว่าการทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์มันจะเป็นเรื่องยาก แต่ถึงแบบนั้นข้าก็สามารถรับรู้ได้ว่าสภาพจิตใจของข้าในตอนนี้มันชัดเจนมากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ แต่ว่าร่างกายของข้านั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย หน้าตาของข้าก็ยังเหี่ยวย่นเหมือนเดิม ถ้าจะพูดให้ถูกต้องเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ของข้านี้มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของข้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ใช่แล้ว พลังนี่สามารถต้านทานเวทมนต์คาถารวมไปถึงบทสวดพระสูตรแห่งพราหมณ์ได้ นี่สินะ พลังของเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์มันเกี่ยวข้องกับจิตใจของข้าโดยตรง ระบบออกมาหน่อยสิ
หมายเหตุ ราคาของการ์ดต่างๆ จะปรับเปลี่ยนไปตามพลังวรยุทธ์รวมไปถึงความถี่ในการซื้อของท่าน
การ์ดการโจมตีของพลังเพชฌฆาตในตอนนี้ขายในราคา800แต้ม การ์ดป้องกันไร้ที่ติดถูกขายในราคา600แต้ม ส่วนการ์ดขึ้นพลังสายฟ้าถูกขายในราคา400แต้ม บ้าเอ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เห็นได้ชัดเลยว่าราคาของการ์ดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความถี่ในการซื้อเพียงอย่างเดียว มันยังเกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งที่ข้ามีอีกด้วย ก่อนหน้านี้ข้าเข้าใจผิดมาโดยตลอด เงื่อนไขอันแสนสำคัญทั้งสองเงื่อนไขนี้มันคงจะป้องกันไม่ให้ตัวข้าพึ่งพาของวิเศษพวกนี้มากเกินไป นอกจากนี้มันยังกระตุ้นให้ข้ารีบเพิ่มพลังความแข็งแกร่งของตัวเองให้เร็วมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้วิธีการป้องกันตัวเองเพียงหนึ่งเดียวกำลังถูกทำลายไปอย่างช้าๆแล้ว ไอ้เจ้าระบบนี่มันไม่คิดจะปล่อยช่องโหว่อะไรให้ฉันเลยสินะ พอฉันสุ่มรางวัลมันก็ให้แค่เกลือให้แค่เกลือ จนตอนนี้เรื่องอื่นเอาไปแซวจนไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ นั่นมัน ราคาของการ์ดพลังชีวิต ในตอนนี้มันยังคงมีราคาอยู่ที่500แต้มบุญ มีแต่การ์ดพลังชีวิตนี้เท่านั้นที่ไม่ว่ายังไงตัวข้าก็ต้องพึ่งพามันต่อไป ถ้าหากราคาของมันเพิ่มขึ้นจริงๆการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้คงย่องยากขึ้นแน่ๆความพยายามและความอดทนในการอ่านเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ของข้า ดูเหมือนว่ามันจะทำให้ข้าได้สูญเสียครั้งใหญ่ไปซะแล้ว ท่านอาจารย์เรือเหาะลอยฟ้าเตรียมพร้อมแล้วขอรับ ข้ารู้แล้ว คารวะท่านอาจารย์คารวะท่านปรมาจารย์คารวะท่านปรมาจารย์เจ้าค่ะ พวกเราจะไปที่เมืองอันยางโดยไม่ให้ใครรู้เพราะแบบนั้นพวกเราจะไม่ใช่เรือเหาะในครั้งนี้ แต่ว่าท่านอาจารย์สาวกของเราในตอนนี้มันมีเยอะมากเลยนะขอรับ นั่นคือเหตุผลที่พวกเราจะไม่เดินทางไปกลุ่มใหญ่ การเคลื่อนไหวเป็นกลุ่มใหญ่จะดึงดูดความสนใจของเหล่าศัตรูมากกว่า ท้ายที่สุดแล้วตัวข้าก็แค่อยากจะพูดคุยกับเจียงอาเฉียนด้วยตัวเองเท่านั้น และที่สำคัญศาลาจินถิงซานในตอนนี้ยังห่างไกลกับศาลาจินถิงซานในยุคทองมาก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีฟานซุยเหวินยอดฝีมือผู้มีพลังร่างโลกูตรกายดอกบัวแปดกลีบ แต่ถึงแบบนั้นศาลาจินถิงซานในตอนนี้ก็ยังคงเทียบกับช่วงเวลาเดิมที่ศาลาจินถิงซานเคยแกร่งๆกว่านี้ไม่ได้ ศิษย์คนแรกอย่างหยูเจิ้งไห่สามารถก่อตั้งสำนักโยหมิงได้ด้วยตัวเองเขาสามารถทำให้สำนักของเขาเติบโตจนกลายเป็นสำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุทธภพความแข็งแกร่งของเขาถือเป็นที่ประจักษ์อย่างแท้จริง ส่วนลูกศิษย์คนที่สองอย่างหยูซ่างหลงเขาก็ไม่เคยพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งไหนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าหากศิษย์ทั้งสองคนนี้ยังอยู่ที่จินถิงซาน แม้ว่าจะมีศิษย์ยอดฝีมือมารุมล้อมจินถิงซานอยู่เหมือนในอดีต เหตุการณ์แบบนั้นก็คงจะไม่เป็นปัญหาอะไรน่าห่วง และเพราะเหตุผลในเรื่องของความแข็งแกร่ง ข้าจึงจำเป็นต้องทิ้งลูกศิษย์สาวกส่วนหนึ่งเอาไว้ที่จินถิงซาน ข้าในตอนนี้จะพาไปเพียงแค่หยวนเอ๋อหมิงซื่ออินและรุ่ยมู่เซิงไปที่เมืองอันยางเท่านั้น เจ้าเย่และจูหงก้งพวกเขายังอ่อนแอเกินไป พวกเขาทั้งสองคนควรจะเหมาะกว่าถ้าหากจะอยู่ปกป้องศาลาจินถิงซาน โอ้โห ท่านอาจารย์มีสัตว์ขี่ที่แข็งแกร่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน การจะจับสัตว์ขี่ธรรมดาได้ก็คงจะต้องไปจับในที่ที่มันอาศัยอยู่อย่างในป่าลึกลับ แต่การจะจับสัตว์ขี่ในตำนานแบบนี้ได้ มันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตายังไงล่ะ ก่อนหน้านี้ข้าเคยได้ยินข่าวมาว่าลูกศิษย์คนที่หนึ่งท่านหยูเจิ้งไห่เขาได้เข้าไปในป่าแห่งหมอกเพื่อจับสัตว์ในตำนาน สัตว์ในตำนานนั่นก็คือฮิปโปโปเตกรีฟแต่ถึงแบบนั้นในตอนนี้ก็ยังไม่เคยมีใครได้เห็นสัตว์ขี่ตัวนั้นเลย โปเตกริฟอะไรของเจ้า โจจี้เฟิง ดูเหมือนว่าเจ้าจะเบื่อการใช้ชีวิตแล้วสินนะ ไอ้เจ้าโง่นี่มาพูดพร่ำถึงศิษย์พี่หยูเจิ้งไห่แบบนี้ ถ้าท่านอาจารย์ได้ยินแล้วก็ เป็นเรื่องแน่นอน โง่ซะจริงๆ อาจารย์ตัวข้าเพิ่งจะถอดผ้าพันแผลเองนะอย่าเลยอย่าทำอะไรข้าเลยข้าไม่อยากพันแผลอีกแล้ว ไปกันได้แล้ว 1 ชั่วโมงต่อมา ถึงแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ณ เมืองอันยาง ข้าจะไม่ทำอะไรผิดพลาดซ้ำซากอีกต่อไป ข้ายังจำคำพูดของศิษย์พี่ได้ดี ก่อนที่ข้าจะตัดสินใจทำอะไร ข้าควรจะถามความคิดเห็นของท่านอาจารย์ก่อน ท่านอาจารย์เจ้าคะ พวกเราควรที่จะหาใครสักคน เพื่อซักถามคำถามเรื่องที่เกิดขึ้นดีไหมเจ้าคะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก เจ้าค่ะ เมืองอันยางในตอนนี้แปลกมาก ถนนทางเดินไม่ได้แออัดเหมือนที่ข้าคิดไว้ ยิ่งไปกว่านั้น พ่อค้าแม่ค้าก็เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเมื่อเทียบกับครั้งล่าสุดที่ข้าเคยมา เมืองอันยางในตอนนี้กำลังอยู่ในสภาวะที่รกร้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บ้านของสกุลซี ท่านอาจารย์ ศิษย์จะไปเคาะประตูให้เดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ยวนเอ๋อนางได้เรียนรู้แล้วสินะ ก่อนหน้านี้นางยังเตะประตูโดยไม่คิดหน้าคิดหลังเลยแท้ๆ เอ๊ะ